สะพานที่ยาวที่สุดในโลก มหัศจรรย์วิศวกรรมที่ทลายทุกขีดจำกัด สวัสดีครับทุกคน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Many Worlds Exploration วันนี้ผมจะพาคุณไปเดินสำรวจผลงานด้านวิศวกรรมสุดมหัศจรรย์ของมนุษยชาติ กับ สิบเอ็ด สะพานที่ยาวที่สุดในโลก ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทางเชื่อมระหว่างสองเส้นทางเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรม และจินตนาการไม่รู้จบของเรา เตรียมตัวให้พร้อมกับการเดินทางเหนือทะเลสาบ ลัดเลาะผ่านเมืองใหญ่ ตลอดไปจนถึงโครงสร้างยกระดับบนรางรถไฟความเร็วสูง ที่จะทำให้คุณต้องตาลุกวาว และรู้สึกถึงความหวาดเสียวเล็กน้อย แต่รับรองว่าทุกช่วงเวลาจะเต็มไปด้วยความตื่นตาตื่นใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากเรา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย อันดับที่ สิบเอ็ด สะพานข้ามทะเลสาบพอนชาเทน การสร้างสะพานข้ามแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ถือว่าเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมอย่างมาก แต่สะพานข้ามทะเลสาบพอนชาเทน ก็เป็นหลักฐานชัดเจนว่า แม้จะมีความซับซ้อน ก็สามารถทำได้จริง สะพานแห่งนี้ทอดข้ามทะเลสาบพอนชาเทน ในรัฐลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา เพื่อเชื่อมโยงพื้นที่รอบๆกับนิวออร์ลีนเข้าด้วยกัน โดยช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถข้ามทะเลสาบได้โดยตรง แทนที่จะต้องขับอ้อมเส้นทางรอบทะเลสาบ สะพานข้ามทะเลสาบพอนชาเทน ได้รับการยอมรับแล้วว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในสหรัฐอเมริกา ที่ยาวถึง ยี่สิบสามจุดแปดเจ็ดห้า ไมล์ หรือราวๆ สามสิบเก้าจุดสอง กิโลเมตร และยังถือเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในโลกที่สร้างอยู่เหนือแหล่งน้ำ โครงสร้างของสะพานประกอบด้วยช่วงสะพานหลายพันช่วง ที่วางต่อเนื่องกันเหนือผิวน้ำ การก่อสร้างช่องทางขาใต้แล้วเสร็จสิ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก และช่องทางขาเหนือก็เปิดใช้งานในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยใช้เสาเข็มคอนกรีตสำเร็จรูปมากกว่า เก้าพัน ต้น เป็นฐานรองรับโครงสร้างทั้งระบบ สะพานแห่งนี้มีระดับความสูงเฉลี่ยจากผิวน้ำประมาณ สิบ ฟุต และมีสะพานเปิดปิดที่สามารถยกตัวขึ้นได้ เพื่อให้เรือขนาดใหญ่แล่นผ่านได้ด้านล่าง โดยจะเว้นระยะความสูงถึง สี่สิบห้า ฟุต อย่างไรก็ตามก็เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงที่มีผู้ขับรถพุ่งตกสะพานเสียชีวิตอย่างน้อย สิบเอ็ด ราย ทำให้ภายหลังมีการติดตั้งราวกันตก และพื้นที่ไหลทางเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถ แม้ว่าการขับขี่ยานพาหนะทุกครั้งควรจะใส่ใจและระมัดระวังอยู่แล้ว แต่การขับรถบนสะพานที่ทอดยาวกลางทะเลสาบเช่นนี้ ยิ่งต้องใช้ความระวังมากเป็นพิเศษ และก่อนจะเดินทางผ่านสะพานนี้อาจเป็นประโยชน์ให้เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดจากรถที่กำลังจะจมน้ำล่วงหน้า เพื่อเหตุไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น อันดับที่สิบ ระบบทางยกระดับเมโทรมะนิลา ในฟิลิปปินส์แม้ว่าจะมีระบบขนส่งที่โดดเด่นอย่างรถจิปนี่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่หลายคนรู้จักแต่กรุงมะนิลาก็ต้องเผชิญกับปัญหาการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักรัฐบาลจึงพยายามหาทางแก้ด้วยการพัฒนาระบบถนนรูปแบบใหม่ หนึ่งในโครงการสำคัญก็คือระบบทางยกระดับเมโทรมะนิลาซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่จะช่วยกระจายปริมาณรถยนต์และลดความแออัดในเมืองหลวง ระบบทางยกระดับแห่งนี้มีความยาวรวมกว่า ยี่สิบสี่ ไมล์หรือประมาณ สามสิบแปดจุดหก กิโลเมตรเชื่อมโยงระหว่างย่านบัวเดียในเมืองมากาติไปจนถึงบาลินตาวักในเมืองเกซอน แม้ว่าจะไม่ใช่สะพานแขวนแบบที่หลายคนรู้จักแต่ก็ถือเป็นโครงการที่ท้าทายทางด้านวิศวกรรมเพราะตัวทางด่วนได้สร้างขึ้นเหนือถนนเดิมที่มีอยู่แล้วโดยแบ่งออกเป็นห้าช่วงหลักและมีมูลค่าของโครงการเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่เมื่อลงมือสร้างจริงก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกมากมายตามมาแม้ว่าระบบนี้จะไม่ได้พาดผ่านแหล่งน้ำเหมือนกับสะพานใหญ่ในประเทศอื่นแต่ก็ถือเป็นความสำเร็จทางด้านวิศวกรรมที่น่าประทับใจเนื่องจากสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับการจราจรของกรุงมะนิลาเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่ารองรับรถยนต์ได้ถึงวันละ สามแสน คัน สำหรับผู้ที่มีแผนที่จะใช้ทางยกระดับนี้ก็ต้องเตรียมตัวจ่ายค่าผ่านทางด้วยแต่ก็จะได้รับความสะดวกและความเร็วในการเดินทางที่มากกว่าถนนทั่วไปในเมืองอย่างชัดเจน อันดับที่เก้า ทางด่วนลอยฟ้าทากา ทางด่วนลอยฟ้าทากาเป็นทางด่วนยกระดับแห่งแรกของประเทศบังกลาเทศตั้งอยู่ในกรุงทากามีความยาวหลักอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ดสาม กิโลเมตรเชื่อมโยงระหว่างท่าอากาศยานนานาชาติฮัตลัตชาจลากับเขตเมืองฟาร์มเกตโดยจะเชื่อมต่อไปยังทางหลวงทากาจิตตากองเมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์จะมีทางแยก สามสิบเอ็ด จุดความยาวรวมทั้งโครงการอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเจ็ดสาม กิโลเมตรและมีด่านเก็บค่าทางผ่าน สิบเอ็ด จุด ทางด่วนนี้มี สี่ ช่องจราจรความเร็วสูงสุดตามแผนเดิมก็คือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่รัฐบาลจำกัดชั่วคราวไว้ที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางช่วงโดยมีการเปิดให้รถยนต์ แปด ประเภทเข้ามาใช้งานได้เช่นรถบัส รถเก๋ง รถ เอส ยู วี แต่ห้ามรถจักรยานยนต์รถสามล้อและคนเดินเท้าเข้าใช้งาน โครงการนี้เริ่มจากแผนยุทธศาสตร์การคมนาคมในปีคศ สองพันห้า และได้รับการปรับปรุงในปีคศ สองพันสิบห้า โดยเริ่มก่อสร้างในปีคศ สองพันสิบเอ็ด และแบ่งออกเป็น สาม ระยะดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือระหว่างรัฐบาล เอกชน บริษัทจากไทย และจีนถือหุ้นร่วมกัน โครงการมีงบประมาณราว หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนแรกของทางด่วนช่วงสนามบินฟาร์มเกตมีความยาว สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร เปิดให้ใช้งานเมื่อเดือนกันยายนปีคศ สองพัน พันยี่สิบสาม ต่อมาก็เปิดให้บริการรถโดยสาร และในเดือนมีนาคมปีคศ สองพันยี่สิบสี่ ทางขึ้นลงที่คาวันบาซาก็เปิดใช้งานแล้วเช่นกัน อันดับที่ แปด สะพานใหญ่ปักกิ่ง แม้ว่าประชาชนในประเทศจีนจะมีจำนวนรถยนต์ต่อหัวประชากรน้อยกว่าชาวสหรัฐอเมริกา แต่ด้วยจำนวนประชากรที่มากกว่าอย่างมหาศาล ทำให้ความต้องการของระบบคมนาคมที่ครอบคลุมทั่วประเทศจึงสูงมาก จีนจึงมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เห็นอยู่บ่อยๆ เช่นการสร้างถนนและสะพานอย่างต่อเนื่อง และถึงแม้ว่าประเทศจะมีรถยนต์รุ่นล้ำสมัยที่ไม่ได้วางจำหน่ายในประเทศอื่น ระบบคมนาคมหลักที่คนส่วนใหญ่ใช้กลับกลายเป็นรถไฟความเร็วสูง ซึ่งถือเป็นจุดแข็งของจีนในการเดินทางระยะไกลที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ หนึ่งในสะพานที่น่าทึ่งที่สุดของจีนก็คือ สะพานใหญ่ปักกิ่ง ซึ่งมีความยาวเกือบ สามสิบ ไมล์ หรือประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตร สะพานแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ ซึ่งบางแหล่งระบุว่าเป็นหนึ่งในขบวนรถไฟที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก โดยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สองร้อยสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สะพานใหญ่ปักกิ่งเปิดให้ใช้งานในปีคศ สองพันสิบเอ็ด โดยประกอบด้วยหลายช่วงสะพานที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันไป เช่น ช่วงที่พาดผ่านระหว่างเมืองหลางฝางและเมืองชิงเซียน จะถูกเรียกว่าสะพานเทียนจินแกลน และยังมีช่วงอื่นที่มีชื่อเรียกเฉพาะอีกหลายส่วน ซึ่งบางช่วงก็ยาวกว่าสะพานใหญ่ปักกิ่งเสียอีก สะพานใหญ่ปักกิ่งจัดอยู่ในประเภทของสะพานทางยกระดับ ซึ่งหมายถึงสะพานที่ประกอบด้วยหลายช่วงคานยาว โดยบางช่วงของสะพานจะพาดข้ามแม่น้ำหรือแหล่งน้ำ ส่วนบางช่วงจะพาดผ่านเขตเมืองหรือชนบท โดยรวมแล้วเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายปักกิ่งเซี่ยงไฮ้จะมีระยะทางทั้งสิ้น แปดร้อยสิบเก้า ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด กิโลเมตร และส่วนใหญ่ของเส้นทางนี้ก็วิ่งอยู่บนสะพานหลากหลายรูปแบบที่เชื่อมต่อกันตลอดเส้นทาง อันดับที่ เจ็ด ทางด่วนบางนา ทางด่วนบางนา หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าทางพิเศษบูรพาวิถีของประเทศไทย เป็นหนึ่งในสะพานที่ยาวที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา โดยมีความยาวประมาณ สามสิบสี่ ไมล์ หรือราว ห้าสิบห้า กิโลเมตร สะพานแห่งนี้เคยได้รับการบันทึกโดย Guinness World Record ให้เป็นสะพานที่ยาวที่สุดในโลกอยู่ในช่วงหนึ่ง หลังจากเปิดใช้งานในปีคศ สองพัน ด้วยงบประมาณการก่อสร้างที่สูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามรายงานในระยะแรก ถือเป็นหนึ่งในการดำเนินงานด้านการหล่อชิ้นส่วนของคอนกรีตสำเร็จรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว โครงการนี้ถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจทางภาคใต้ของประเทศไทย โดยการสร้างเส้นทางสัญจรที่แปลกใหม่ในลักษณะของทางยกระดับ ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อคมนาคมและการขนส่งสินค้า สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แม้ว่าจะเป็นทางด่วนที่มีขนาดใหญ่โต แต่ความเร็วที่กำหนดไว้แต่เดิมก็คือ ห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือราว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งอาจฟังดูน่าประหลาดใจสำหรับผู้ที่ใช้ถนนในประเทศที่นิยมขับรถกันอย่างรวดเร็ว เช่นในสหรัฐอเมริกาหรือเยอรมนี อย่างไรก็ตามจากข้อมูลของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้มีการปรับปรุงความเร็วเพิ่มขึ้นเป็นไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว บนทางยกระดับสำหรับประเภทรถยนต์ สี่ ล้อ โครงสร้างของสะพานแห่งนี้สร้างขึ้นโดยใช้วิธีการประกอบชิ้นส่วนแบบสำเร็จรูป ซึ่งในช่วงแรกมีการใช้วิธีหล่อคอนกรีตในสถานที่จริงร่วมกันด้วย แต่ภายหลังทีมก่อสร้างพบว่าการนำชิ้นส่วนที่หล่อไว้ล่วงหน้ามาประกอบจะสะดวกและรวดเร็วกว่า ทำให้โครงการสะพานแห่งนี้มีลักษณะเป็นสะพานยกระดับแบบไวดักที่ต่อเนื่องจากชิ้นส่วนหลายชิ้น การก่อสร้างสะพานแห่งนี้ต้องใช้ปริมาณคอนกรีตมากถึง สองจุดสี่ ล้านลูกบาศก์หลา และก่อนที่จะเริ่มการประกอบสะพานอย่างจริงจัง ยังต้องสร้างพื้นที่สำหรับการหล่อชิ้นส่วน และจัดเก็บวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ขึ้นมาด้วย ปัจจุบันทางด่วนบางนาเป็นถนนที่มีช่องจราจรทั้งหมด หก ช่องทาง และมีด่านเก็บค่าผ่านทางหลัก สอง แห่ง โดยแต่ละแห่งสามารถแยกเป็นช่องจราจรย่อยรวมกันถึง สิบสอง ช่อง แม้ว่าภายหลังจะมีสะพานอีกหลายแห่งในโลกที่สามารถทำลายสถิติด้านความยาวของสะพานนี้ลงได้ แต่ทางด่วนบางนาก็เคยครองตำแหน่งของสะพานที่ยาวที่สุดในโลกอยู่ราว สิบ ปีเลยทีเดียว ก่อนจะถูกแซงหน้าในปีคศ สองพันสิบ อันดับที่ หก สะพานใหญ่ Weinan Weihe สะพานใหญ่ Weinan Weihe ถือเป็นหนึ่งในโครงสร้างสำคัญบนเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายเจิ้งโจวซีอาน ซึ่งเชื่อมโยงระหว่างเมืองเจิ้งโจวและซีอานในประเทศจีน โดยสะพานแห่งนี้มีความยาวรวมถึง เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดสามสอง กิโลเมตร หรือราว สี่สิบเก้าจุดห้าสี่สาม ไมล์ โครงสร้างของสะพานครอบคลุมการพาดผ่านแม่น้ำเวยถึงสองครั้ง รวมทั้งแม่น้ำสายสำคัญอื่นๆ เช่น แม่น้ำหลิง แม่น้ำหลัวฝู แม่น้ำซี และแม่น้ำสือตี้ นอกจากนี้ยังข้ามผ่านทางหลวงและเส้นทางรถไฟในตลอดหลายเส้นทางอีกด้วย เมื่อสะพานสร้างเสร็จใหม่ๆ มันเคยได้รับการบันทึกว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในโลก อย่างไรก็ตาม ตำแหน่งนี้ถูกแซงหน้าโดยสะพานอีกสองแห่งที่สร้างบนเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ ซึ่งแล้วเสร็จในปีคศ สองพันสิบ โครงการก่อสร้างสะพานแห่งนี้เริ่มต้นก่อนปีคศ สองพันแปด และแม้ว่าสะพานจะสร้างเสร็จแล้วตั้งแต่ในปีนั้น แต่เส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่สะพานเป็นส่วนหนึ่ง กลับเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปีคศ สองพั พันสิบ ตลอดกระบวนการการก่อสร้างมีแรงงานเข้าร่วมกว่า หนึ่งหมื่น คน และใช้วัสดุก่อสร้างอย่างมหาศาล ได้แก่คอนกรีตมากกว่า สองจุดสาม ล้านลูกบาศก์เมตร และเหล็กกล้ามากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ตัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงขนาดและความซับซ้อนของโครงสร้างระดับมหภาคอย่างชัดเจน ทั้งนี้โครงการนี้ยังถือเป็นตัวอย่างของวิศวกรรมโยธาสมัยใหม่ ที่สามารถผสานความมั่นคงแข็งแรงเข้ากับการออกแบบที่รองรับการใช้งานในระดับประเทศได้อย่างน่าประทับใจ อันดับที่ห้า สะพานใหญ่ชางเต๋อ แม้ว่าบางแหล่งข้อมูลจะกล่าวว่าสะพานใหญ่ชางเต๋อเป็นสะพานที่ยาวเป็นอันดับที่สี่ของโลก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาหลักฐานอ้างอิงโดยตรงมายืนยันอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามแหล่งข่าววิทยาศาสตร์ที่มีความน่าเชื่อถืออย่าง บี บี ซี Science Focus ก็ยังจัดให้สะพานฉางเต๋อเป็นหนึ่งในสะพานที่ยาวที่สุดในโลก และถูกจัดอันดับให้อยู่ในลำดับที่ห้าของคลิปวิดีโอนี้ และอีกเช่นเคยสะพานแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ เช่นเดียวกับสะพานใหญ่ปักกิ่ง สะพานใหญ่ชางเต๋อมีความยาวมากกว่า หกสิบห้า ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นงานวิศวกรรมขนาดมหึมา จุดเด่นของสะพานนี้ก็คือการออกแบบเพื่อรองรับแรงสั่นสะเทือนจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว โดยใช้ระบบรากฐานแบบตอกเสาเข็ม ซึ่งถือเป็นเทคนิคทางวิศวกรรมโยธาที่จะช่วยให้โครงสร้างสามารถต้านทานแรงดึงและแรงอัดที่อาจจะเกิดขึ้นในดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดแนวสะพานจะมีเสาตอม่อมากกว่า สามพัน ต้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและความละเอียดอ่อนในการออกแบบและการก่อสร้าง สะพานแห่งนี้สร้างเสร็จในปีคศ สองพันสิบ และในปีคศ สองพันสิบสี่ นักวิจัยได้เผยแพร่ผลการศึกษาที่คาดการณ์พฤติกรรมการทรุดตัวของรากฐานเสาเข็มในระยะยาว ซึ่งจนถึงปัจจุบันก็พบว่าสะพานก็ยังคงมีความมั่นคงแข็งแรงอยู่ แม้จะเกิดเหตุแผ่นดินไหวหลายครั้ง แม้ว่าข้อมูลเกี่ยวกับสะพานใหญ่ฉางเต๋อจะไม่ปรากฏแพร่นักเมื่อเทียบกับโครงการขนาดใหญ่อื่นๆทั่วโลก แต่เส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กลับกลายเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ในฐานะหนึ่งในระบบรถไฟความเร็วสูงที่พลุกพล่านที่สุดในโลก โดยมีผู้โดยสารเดินทางจำนวนหลายสิบล้านคนต่อปี ยกตัวอย่างเช่นในปีคศ สองพันยี่สิบสาม มีผู้โดยสารที่ใช้บริการรถไฟสายนี้มากถึง ห้าสิบสาม ล้านคน ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนจากปีคศ สองพันยี่สิบสอง นี่แสดงให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานนี้ต่อระบบคมนาคมสมัยใหม่ของประเทศจีน อันดับที่สี่ สะพานใหญ่เทียนจิน สะพานใหญ่เทียนจิน หรือในอีกชื่อหนึ่งว่าสะพานยกระดับหลางฟางชิงเซียน เป็นสะพานทางรถไฟที่มีความยาวมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยทอดยาวประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ ตัวสะพานสร้างเสร็จในปีคศ สองพันสิบ และเริ่มเปิดตัวใช้งานในปีถัดมา โดยในช่วงเวลานั้นได้ถูกบันทึกไว้โดย Guinness World Record ว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดเป็นอันดับสองของโลกอีกด้วย แนวคิดในการออกแบบให้เป็นทางยกระดับมีเหตุผลหลายประการ ประการแรกก็คือเพื่อหลีกเลี่ยงความยุ่งยากจากการสร้างโครงสร้างข้ามถนนและทางรถไฟในแต่ละจุด ซึ่งหากใช้ทางราบก็จะต้องมีการตัดผ่านจำนวนมาก นอกจากนี้ก็ยังเป็นการลดระยะเวลาในการก่อสร้างอีกด้วย เพราะการวางสะพานยาวอย่างต่อเนื่อง สามารถดำเนินงานได้รวดเร็วกว่าในบางภูมิประเทศ อีกทั้งยังใช้พื้นที่ที่น้อยกว่าด้วย โดยหากเปรียบเทียบพื้นที่ดินที่ใช้สำหรับทางรถไฟแบบถมดิน ก็จะต้องใช้พื้นที่ถึง ยี่สิบแปดจุดสี่ เฮกตาร์ ต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร ในขณะที่การใช้สะพานแบบยกระดับจะใช้เพียง สิบจุดเก้า เฮกตาร์ ต่อกิโลเมตร ซึ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว องค์ประกอบหลักของสะพานนี้คือ คานกล่องที่มีความยาว สามสิบสอง เมตร โดย หนึ่ง ชิ้นจะมีน้ำหนักถึง แปดร้อยหกสิบ ตัน โดยกระบวนการผลิตคานเหล่านี้กระทำในสถานีงานสองแห่งตามแนวสะพาน จากนั้นจึงลำเลียงไปยังจุดติดตั้ง ผ่านทางสะพานที่ได้ประกอบไว้แล้วบางส่วน ก่อนจะยกขึ้นวางไว้บนเสาตอม่อ โดยใช้เครนขนาดใหญ่พิเศษที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับงานนี้ โครงสร้างแบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้การก่อสร้างมีประสิทธิภาพ แต่ก็ยังส่งผลให้สถานีรถไฟมีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย เหมาะสมกับความเร็วสูงที่รถไฟใช้งานในระบบนี้ อันดับที่สาม สะพานยกระดับ Kita–Yaita แม้ว่าประเทศจีนจะเป็นเจ้าของสะพานยาวระดับโลกหลายแห่ง แต่ก็ใช่ว่าจะมีเพียงจีนเท่านั้นที่ติดลำดับสะพานยาวที่สุดในโลก เพราะยังมีประเทศอื่นที่มีผลงานที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน หนึ่งในนั้นก็คือประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีสะพานยกระดับ Kita–Yaita ที่ทอดตัวยาวถึงประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ไมล์ หรือราว หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตร เชื่อมโยงระหว่างเมืองคิตะและเมืองยาอิตะ สะพานแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงโทโฮคุชินคันเซ็น ซึ่งเป็นระบบรถไฟความเร็วสูงที่สำคัญของประเทศญี่ปุ่น เช่นเดียวกับสะพานทางรถไฟหลายแห่งในเอเชีย แม้จะไม่มีข้อมูลอย่างละเอียดเผยแพร่ออกมามากนักเกี่ยวกับสะพาน Kita–Yaita แต่ก็มีแหล่งข้อมูลบางแห่งระบุว่าสะพานแห่งนี้เนี่ยสร้างเสร็จขึ้นในบางส่วนของปีคศหนึ่ง พันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่เส้นทางโทโฮคุชินคันเซ็นเปิดใช้ให้บริการ จากภาพถ่ายสะพานจะได้เห็นว่าสะพานแห่งนี้มีโครงสร้างที่แข็งแรงและยังคงสภาพดีอยู่ตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา โดยในบางช่วงสะพานจะถูกยกระดับขึ้นสูงเหนือภูมิประเทศโดยรอบจนดูแทบไม่ออกเลยว่าภาพถ่ายเหล่านั้นมาจากประเทศญี่ปุ่น ด้วยลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างเรียบง่าย แต่สง่างาม สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือการบำรุงรักษาของระบบรถไฟของญี่ปุ่น โดยเฉพาะในบริเวณที่เส้นทางนี้ต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากแผ่นดินไหว ซึ่งประเทศญี่ปุ่นถือเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อแรงสั่นสะเทือนจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก การเสริมโครงสร้างสะพานและรางรถไฟให้ทนทานต่อภัยธรรมชาติเหล่านี้ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อเส้นทางรถไฟโทโฮคุชินคันเซ็นที่มีความยาวถึง สี่ร้อยยี่สิบ ไมล์ หรือราว หกร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตร นั่นหมายถึงมีโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมาก ที่ต้องได้รับการเสริมกำลังด้วยวัสดุอย่างคอนกรีต และต้องได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันตามหลักวิศวกรรมแผ่นดินไหว เพื่อให้การเดินทางมีความปลอดภัยสูงสุดตลอดทุกเส้นทาง อันดับที่สอง สะพานเชื่อมระหว่างเมืองจางฮวาและเมืองเกาสง สะพานเชื่อมระหว่างเมืองจางฮวาและเมืองเกาสง เป็นสะพานที่ยาวที่สุดเป็นอันดับสองของโลก โดยมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตร สะพานแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงของไต้หวัน ทำหน้าที่เป็นทางยกระดับที่ทอดผ่านภูมิประเทศส่วนใหญ่ของภาคตะวันตกของเกาะ นับตั้งแต่เริ่มเปิดให้บริการจนถึงเดือนธันวาคมปีคศสองพันสิบสอง มีผู้โดยสารที่เดินทางผ่านสะพานแห่งนี้มาแล้วมากกว่า สองร้อย ล้านคน โดยสะพานจะเริ่มต้นที่บริเวณภูเขาปากัวซันในเขตเมืองจวงฮัว และสิ้นสุดลงที่เขตจัวอิงในเมืองเกาสง โดยมีสถานีรถไฟความเร็วสูงที่ตั้งอยู่บนตัวสะพานได้แก่ สถานีจางหัว สถานีหยุนหลิน สถานีเจียงอี้ และสถานีไถหนาน โครงสร้างของสะพานถูกออกแบบมาให้คำนึงถึงความปลอดภัยในกรณีเกิดแผ่นดินไหว ซึ่งเป็นภัยธรรมชาติที่ไต้หวันต้องเผชิญอยู่บ่อยครั้ง โดยทางรถไฟนี้ทอดผ่านชุดสะพานยกระดับที่ต่อเนื่องกันเป็นระยะทางยาว เพื่อสามารถหยุดขบวนรถไฟได้อย่างปลอดภัยเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหว และสามารถซ่อมแซมได้ในกรณีที่เกิดความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวขนาดสูงสุดที่อยู่ในขอบเขตของการออกแบบ นอกจากนี้สะพานบางช่วงที่สร้างคร่อมแนวรอยเลื่อนทางธรณีวิทยายังได้รับการออกแบบเป็นพิเศษให้สามารถทนต่อการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนได้โดยไม่เกิดความเสียหายรุนแรงหรือพังทลายลงมา อันดับที่หนึ่ง สะพานใหญ่ Danyang–Kunshan สะพานใหญ่ Danyang–Kunshan เป็นสะพานทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในโลก ด้วยความยาวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด กิโลเมตร สะพานแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟความเร็วสูง สายปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ ซึ่งเชื่อมโยงต่อกันระหว่างเมืองเซี่ยงไฮ้กับเมืองหนานจิง ในมณฑลเจียงซู โดยพื้นที่ที่สะพานลอดผ่านอยู่ในเขตลุ่มแม่น้ำแยงซี ซึ่งเป็นภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ มีนาข้าวจำนวนมาก รวมถึงคลอง แม่น้ำและทะเลสาบมากมาย เส้นทางของสะพานวางตัวขนานไปกับแม่น้ำแยงซีในทิศทางตะวันออก ตะวันตก โดยอยู่ห่างจากแม่น้ำแยงซีในระยะประมาณ แปดถึงแปดสิบ กิโลเมตรทางทิศใต้ สะพานนี้เชื่อมต่อกับพื้นที่เมืองสำคัญหลายแห่ง ได้แก่เมืองต้าจาง เมืองฉางโจว เมืองอูซี เมืองชูโจว และสิ้นสุดที่เมืองคุนชาน โดยมีช่วงหนึ่งของสะพานที่ทอดผ่านบริเวณผิวน้ำเปิดของทะเลสาบหยางเฉิง ในเมืองซูโจว เป็นระยะทางประมาณ เก้า กิโลเมตร การก่อสร้างสะพานเริ่มต้นขึ้นในปีคศ สองพันหก และเสร็จสิ้นในปีคศ สองพันสิบ โดยใช้แรงงานกว่า หนึ่งหมื่น คน ใช้เวลาทั้งสิ้น สี่ ปี และใช้งบประมาณราว แปดจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สะพานแห่งนี้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปีคศ สองพันสิบเอ็ด และได้รับการบันทึกโดย Guinness World Record ว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในโลกในทุกหมวดหมู่ในเดือนมิถุนายนปีเดียวกัน การออกแบบและการก่อสร้างสะพานนี้ดำเนินการโดยบริษัท China Road and Bridge Corporation ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ China Communications Construction Company โดยบริษัทนี้มีรัฐบาลจีนเป็นผู้สนับสนุน และมีต้นกำเนิดมาจากสำนักงานความช่วยเหลือระหว่างประเทศของกระทรวงคมนาคมของจีน บริษัทแห่งนี้มีบทบาทสำคัญในการดำเนินงานโครงสร้างด้านงานวิศวกรรมโยธาขนาดใหญ่ของจีน ทั้งทางด้านถนน ทางรถไฟ สะพาน ท่าเรือ และอุโมงค์ และนี่ก็คือ สิบเอ็ด สะพานที่ยาวที่สุดในโลก ซึ่งแต่ละแห่งต่างก็เป็นบทพิสูจน์ถึงศักยภาพทางวิศวกรรม และความพยายามของมนุษยชาติในการเชื่อมต่อโลกกว้างเข้าด้วยกัน หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการเดินทางในครั้งนี้ และได้แรงบันดาลใจใหม่ในการมองเห็นความสวยงามของโครงสร้างรอบตัว ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ และแสดงความเห็นบอกผมด้วยว่าสะพานอันดับไหนที่ทำให้คุณประทับใจที่สุด สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ